สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งนะครับเป็นของอุปกรณ์เสริมของทาง DJI นะและที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือผมตอนนี้นะครับจะเป็นตัว DJI Mic 2 Camera Adapter นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะผมอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับต่อตัวไมโครโฟน DJI Mic 2 นะมันเป็นอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ใส่กับบนหัวกล้องนะครับซึ่งตัวหัวกล้องตอนนี้ที่ตัวนี้รองรับนะครับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้รองรับนะจะเป็นตัวกล้อง Sony นะซึ่งกล้อง Sony ในรุ่นหลายๆรุ่นในปัจจุบันนะครับเขาจะมีตัวเมาส์ที่เป็นตัวแฟลชนะครับข้างบนเนี่ยมันเป็นเมาส์ที่เรียกว่า MI2 นะซึ่ง MI2 ตัวนี้นะครับมันย่อมาจาก Multi Interface Shoe นะของทาง Sony นะซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สามารถที่ให้เราเนี่ยสามารถเสียบตัวไมค์ DJI ลงไปหัวกล้องได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเสียบสายตัวไมค์เข้าไปนะครับเพราะว่า Sony หลายๆตัวนะเขาจะมีไมค์ของเขาไม่ว่าจะเป็น ECM B1M นะครับ B10 ตัว M1 ตัวเนี้ยพวกไมค์ shotgun เนี่ยหรือว่าไมค์ไร้สายบางตัวนะของทาง Sony เขาก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปที่หัวกล้องแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องมาต่อสายพ่วงให้วุ่นวายนะเขาก็เลยออกตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างแล้วมันใช้งานยังไงนะแล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับเป็นร้าน SNP Market นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับหรือว่าเลนส์มือ2นะครับสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน SNP Market นะครับหรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับอยากจะขายนะครับสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้นะครับร้าน SNP Market เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือ 1 มือ2นะครับแล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือ2นะครับใครที่กำลังหานะครับสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน SNP Market ครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน One Shot Camera นะครับเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับตัวอะแดปเตอร์ต่างๆหรือว่าตัวไฟต่างๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน One Shot Camera นะครับจะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน One Shot Camera ด้วยครับคือเริ่มแรกสุดนะครับตัว DJI Mic 2 เนี่ยที่มันเป็นตัว Camera Adapter นะครับตัวเนี้ยมันต้องเอามาใช้ร่วมกับตัว DJI Mic 2 นะซึ่งตัว DJI Mic 2 นะเดี๋ยวผมจะเอามาต่อให้ดูนะครับว่ามันสามารถต่อเข้ายังไงได้บ้างแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพอต่อใช้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเป็นตัวอย่างก่อนในคลิปนี้นะครับก็เนี่ยพอเราเริ่มมาปุ๊บนะในสิ่งที่เราจะเห็นนะครับก็จะเป็นตัวกล่องนะพอเราเปิดตัวกล่องเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับผลิตภัณฑ์ของทาง Apple เลยผมรู้สึกได้ว่ามันมีรอยฉีกวิธีการฉีกแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมานะเขาจะเป็นอุปกรณ์เสริมแค่ตัวเล็กนิดเดียวมีมาแค่อันเนี้ยหมดแล้วที่เหลือในกล่องเท่าที่ผมดูนะไม่มีอะไรเลยคือกล่องมันค่อนข้างใหญ่นะแต่อุปกรณ์เสริมของเขาเนี่ยชิ้นเล็กนะครับชิ้นเล็กแค่นิดเดียวเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์ Camera Mic นะครับของทาง DJI Mic นะคือมันใช้กับตัว DJI Mic 2 เท่านั้นนะครับที่สามารถใช้งานได้นะตัวเวอร์ชัน1 ใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆอันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็นตัวนี้เลยเวลาเราใช้งานนะครับเราก็แค่ทำการแกะตัว Hot Shoe ตรงนี้ออกนะเนี่ยตัวเนี้ยเอาไว้เสียบกับตรงกล้องนะครับแล้วต่อมา เอา mic มาเสียบบนนี้นะครับแบบเนี้ยเดี๋ยวเรามาต่อให้ดูกันว่าเป็นยังไงแล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับจะเป็นตัวกล้อง Sony ZV-E1 นะบวกกับเลนส์ 35 GM นะตอนนี้ผมติดตัว mic DJI Mic 2 ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการพ่วงสายไว้นะเวลาที่เราใช้งานนะเราจำเป็นที่จะต้องพ่วงสายนะครับตอนที่เราแบบไม่ได้มีตัว Adapter มาให้ใช้แบบที่วันนี้จะมารีวิวนะพอเรามี Adapter มาใช้เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนอันนี้ผมตั้งไว้นะครับเวลาที่เราเปิดกล้องนะครับเราจะสามารถที่จะเปิดตัว mic ติดขึ้นมาได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมากดเปิดตัว mic นะเดี๋ยวผมใส่แบตให้ดูเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะพอผมเปิดปุ๊บเดี๋ยวตัว mic เขาก็จะเปิดติดขึ้นมานะเนี่ย มันเป็นสัญญาณไฟที่มันส่งไปจากทางนี้นะเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเรามีตัว Adapter เนี่ยมันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ถอดสายออกเลยนะพอผมถอดสายออกนะครับผมเอาออกไปเลย เนี่ยอันนี้จะเป็นตัว DJI Mic 2 นะที่เป็นตัวรับสัญญาณที่เป็นรับ mic พวกนี้เข้ามานะครับเสียงก็จะเข้าไปทางตัวนี้นะแล้วก็ส่งเข้าไปในกล้องนะครับ ต่อมา เราทำการแกะตรงนี้ออกนะครับเพื่อที่เราจะได้ตัวแถบแม่เหล็กพวกนี้ขึ้นมานะแล้วต่อมา เพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ยตอนแรกมาถึงมันจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับให้เราทำการดึงขึ้นมา พอเราดึงขึ้นมาปุ๊บ เราเอาตัวเนี้ยเข้าไปติดตั้งได้เลยนะแล้วเวลาติดตั้งค่อนข้างง่ายมากๆคือเพียงเราสไลด์ลงไป แบบนี้นะเนี่ยสไลด์ลงไปนะครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วไอ้ตัวฐานก่อนนั้นเนี่ยมันก็จะไปเก็บอยู่ข้างในนะ แค่นี้เองเนี่ยหน้าตานะครับเวลาที่เราจะใช้งานผมหมุนให้ดูนะ อันนี้นะครับเวลาที่เราจะเก็บเราถอดออกนะครับแล้วเราก็พับเก็บแค่นี้เอง เวลาที่เราจะใช้ เราก็เปิดขึ้นมาเสียบ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าถ้าแบบเนี้ยผมตั้งไว้นะครับว่าให้เปิดเครื่องกล้องนะแล้ว mic มันจะติดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบนี้มันจะยังติดอยู่ไหมนะเนี่ยเราก็เสียบไปเลยนะครับบนนี้ แบบนี้นะเนี่ยผมเสียบเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะได้นะครับคือเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบสายใดๆเข้ามาที่ตัวกล้องแล้วนะครับเราก็ปล่อยโล่งๆอย่างนี้ได้เลยหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวพอผมเปิดเครื่องนะครับปุ๊บผมเปิดเครื่องตอนนี้ติดไหม ไม่ติดนะถ้าเพื่อนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือไม่ติดเดี๋ยวเราลองเอาใหม่ไม่รู้ไม่ติดเพราะว่ามันไม่รองรับแน่ๆเลยผมว่านะ เดี๋ยวผมลองสไลด์ออก เดี๋ยวเอาเข้าใหม่อีกทีนะ อันนี้คือเรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ เราตั้งเป็นออโต้ไว้นะแบบที่เปิดปิดเครื่องแล้วให้มันเปิดเลย ซึ่งมันไม่ติดเดี๋ยวผมลองเปิดเองเลย เปิดเองปรากฏว่า สามารถเปิดได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง คืออาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่มันเปิดนะ เพราะว่าผมเองยังไม่เคยใช้ตัวนี้มาก่อนนะครับ สิ่งที่มันจะเรียนรู้เนี่ยมันมีคำว่าอัปเดตเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวมันอาจจะต้องเรียนรู้กันก่อนว่าตัวนี้เป็น adapter นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว RX นะที่เป็นตัวรับสัญญาณเสียงเข้ามา เดี๋ยวหลังจากมันเรียนรู้เสร็จนะผมคิดว่ามันอาจจะเปิดติดก็ได้ อันนี้คือผมรีวิวไปพร้อมๆกับการแกะกล่องนะ ยังไม่เคยใช้มาก่อน ก็มาดูไปพร้อมๆกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือหน้าตาของตัวมันนะครับ เวลาที่เราเอามาติดแล้ว ผมก็รู้สึกได้นะ มันกระทัดรัดดีคือในตัว DJI เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะ ผมว่าเสียงก็ไม่ได้แย่นะครับ คือการใช้งานของตัว mic DJI เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะดวก มีตัวกล่องตัวเนี้ยมาให้ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์เสริมค่อนข้างหลากหลายนะเขาขึ้นว่าอัปเดตสำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้อัปเดตสำเร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับคือเพื่อนๆเห็นไหม มันมีสัญญาณเข้าเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องนะครับ ดูว่ามันจะปิดหรือเปล่า มันขึ้นนะว่าขาดการเชื่อมต่อนะตอนเนี้ย แต่มันไม่ปิดนะ เดี๋ยวผมลองเปิดอีกทีหนึ่ง มันขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยกับตัวกล้องนะ คือมันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างตัว adapter ตัวนี้กับตัวรับสัญญาณเสียงนะครับ แต่ตัว รับสัญญาณเสียงเนี่ยมันจะไม่ได้ปิดนะ เท่าที่ผมลองแบบเนี้ย ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องมาปิดเอง แต่สุดท้ายแล้วคือเบื้องต้นนะ ผมมองว่ามันก็ อาจจะเป็นข้อจำกัดประมาณนึงในเรื่องการปิดเปิดของตัวมันเองนะครับ แต่ความสะดวกสบายก็มีมากขึ้นเช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องพกสายใดๆไปนะครับ เราก็พกแค่ตัวเนี้ยไปตัวเล็กๆนะครับ พับเก็บได้ เดี๋ยวผมลองถอดออกเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูแบบเดิมก่อนนะ ถ้าเราใช้วิธีการเสียบนะครับ เสียบสาย เข้าไป ตัวสัญญาณไฟ จะยังเปิดอยู่ไหมนะ เดี๋ยวผมลองนะครับ อันนี้เป็นการเปิดกล้องนะ คือมันเปิดไว้อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวผมลองปิดกล้องนะครับ มันดับเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตามนี้ว่าถ้าเราต่อแบบสายเอาพุตกับเข้ามาที่กล้องเนี่ย เวลาเปิดกล้องปุ๊บมันจะติดแบบนี้นะ ต่อมาเดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีว่ามันได้ไหมนะ ผมลองต่อกับ adapter ที่เป็นตัวแบบไม่ต้องพกสายนะครับ เรามาดูกันอีกทีว่าสามารถที่จะต่อได้ไหม ตัวนี้ adapter นะครับ เสียบมันลงไปเลย ปุ๊บแบบนี้นะ คือจริงๆมันเสียบได้2ด้านไหม มันเสียบได้ด้านเดียวนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องเสียบเข้าด้านนี้นะ มันเสียบได้ด้านเดียว ไม่สามารถเสียบ2ด้านได้นะครับ ส่วนตัวไมค์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องดันด้านนี้เข้าไปนะ เพราะว่ามันหันได้ทางเดียว ตอนนี้เครื่องปิดอยู่นะ ผมเปิด ดูซิว่ามันจะมีไฟเลี้ยงเข้าไปไหมนะ ปรากฏว่าไม่ติดนะ ไม่ติด ซึ่งแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะเปิดกับปิดไปพร้อมกล้องได้นะครับ เราจำเป็นต้องมาเปิดเอง พอเปิดปุ๊บ มันก็จะบอกว่าตัวอะแดปเตอร์เชื่อมต่อกับตัวกล้องเรียบร้อย มีสัญญาณเสียงเข้านะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นอยู่ เนี่ยถ้าผมเอามาพูดนะ มันก็จะขึ้นว่าสัญญาณเสียงเข้านะครับ ต่อมาเวลาเราปิดนะ ถ้าเราปิดเนี่ย ตัวการปิดกล้องมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวอะแดปเตอร์มันจะทำการ disconnect ออกนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยก็ทำการเปิดอยู่ มันไม่ปิดตามนะ โอเค ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว DJI Mic 2 ที่เป็น Adapter Camera สามารถใช้กับตัว Sony ได้ค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะ ที่เป็นตัว MI2 นะ เพื่อนๆก็ลองดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูนะว่าตัว DJI Mic 2 ที่เป็น Adapter Camera ตัวนี้นะครับ มันเอาไว้ต่อกับตัวไมโครโฟนนะ ตัวที่เป็นตัวรับสัญญาณนะของทาง DJI Mic 2 นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าลักษณะการใช้งานเบื้องต้นตัวหน้าตาของตัวอุปกรณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ